ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ <coughs> ดวงชะตาในเดือนมิถุนายน 2566 เดือนที่นะครับดาวอาทิตย์และดาวพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นราชาโชคแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกไปอยู่ในเรือนมรณะแต่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค กึ่งดีกึ่งเสียครับงานมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขปัญหาเยอะงานแยะในเดือนมิถุนายนแต่ทำแล้วมันซักเซสทำแล้วผู้ใหญ่พอใจเพราะอาทิตย์เองก็ไปโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคด้วย อาทิตย์กับพฤหัสเป็นคู่มิตรด้วยและตำแหน่งตอนนี้คืออาทิตย์กับพฤหัสก็เป็นราชาโชคด้วยคือ อาทิตย์มันจะเป็นราชาโชคช่วงกลางๆเดือนมิถุนายน นะครับแต่ก็แก้ปัญหาเยอะนะครับแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นเป็นงานที่ต้องเข้าไปแก้ปัญหาล้วนๆแต่คุณก็จะสามารถทำได้ดี ส่วนนะครับตัวช่วยอีกอันหนึ่งคือดาวเกตที่ไปลอยอยู่ในเรือนการงานนะครับช่วงนี้พยายามทำบุญสุนทานเยอะๆนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยพรให้คุณได้พบโชคดีเพราะดาวเกตแม่งเล็งเสาด้วยโอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรให้คุณโชคดีได้รับความสำเร็จรับทรัพย์รับโชคเลยแหละนะพูดถึงเรื่องทรัพย์แล้วก็ต่อซะเลยแล้วกัน ในเดือนมิถุนายนนะครับเรื่องทรัพย์สินเงินทองเป็นเรื่องที่สำคัญมากดวงการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากของชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงต้นเดือนนั้น1 ถึง 5นี่เครียดเรื่องการเงินมากเครียดจุกจิกในเรื่องการเงินมากนะครับ แต่การเงินจะมาขยับดีขึ้นหรือปลอดโปร่งนะครับเคลียร์ปัญหาได้ สักเซสสำเร็จในช่วงประมาณวันที่16 มิถุนายนไปแล้ว ต่างกับช่วงต้นเดือนยังกับฟ้ากับเหวฉะนั้นช่วงวันที่1ถึงวันที่5นี่ระวังเรื่องเงิน จะทำอะไรต้องรอบคอบในเรื่องการเงินระวังเรื่องผิดพลาดคิดแล้วคิดอีกคิดให้ดีในช่วง1ถึง5มิถุนายน วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 การงานจะขยับดีขึ้นตามลำดับ เหมือนกับงานมัน success ผู้ใหญ่พอใจหรือกำลังจะมีข่าวดีจากลูกค้า ใครที่เคยดีลกันไว้แล้วห่างหายไปก็อาจจะติดต่อกลับมาก็ได้ไม่แน่ นะครับ 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นนะครับ happy ขึ้นสบายใจขึ้น มีความปลอดโปร่งขึ้นในหลายๆด้านความรักทำให้คุณสบายใจปลอดโปร่งขึ้นคนโสดอาจจะมีคนมาถูกอกถูกใจก็ได้ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็น่าจะคุยกันเข้าที่เข้าทางขึ้นเพราะว่าศุกร์เองก็ไปอยู่กับอังคาร ถึงแม้จะอังคารเป็นนิจแต่อังคารก็เป็นเจ้าเรือนของคุณนะครับแล้วศุกร์ก็เป็นราชาโชค คนโสดก็น่าจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจนั่นแหละ นะพอวันที่ 16 จนถึง 20 ช่วงนี้การเงินจะขยับดีขึ้นดีขึ้น มีโอกาสมีลู่ทางมีอะไรที่ดีหลายๆอย่างในเรื่องการเงินที่ทำให้คุณนั้นสบายใจได้ไม่น้อย พอ 21 จนถึง 25 ช่วงนี้แหละครับ คุณ มีโอกาสนะครับที่จะมีรายได้ใหม่ๆสบโอกาสช่องทางและโอกาสที่จะมีรายได้ดีๆเข้ามา 21 ถึง 25 แล้วก็ 26 ถึง 30 ก็จะดีอย่างต่อเนื่อง จะว่าไปแล้วถึงแม้ว่าช่วงต้นเดือนมิถุนายนการเงินจะไม่ดีนักแต่พอผ่านเข้ามาถึงช่วง 16 ถึง 17 18 19 ไปแล้วดูเหมือนกับโอกาสมันเปิดกว้างให้คุณได้ทำอะไรหลายๆอย่างอย่างที่คุณอยากทำและมันเป็นการทำที่ประสบความสำเร็จสัมฤทธิ์ผลด้วย อธิบายความมาถึงตรงนี้อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนั้นถ้าหากลบกลบหนี้กันแล้วในเรื่องของดาวที่มันดีดาวที่มันเสียดาวที่โคจรไปสัมพันธ์กันผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากกว่าเสีย แต่สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งสองอย่างนะฮะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระวังอย่างมากคือ1ขับรถขับราต้องระมัดระวังอย่าประมาทนะครับ 2สุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังนะเพราะว่าดาวเจ้าตัวเองก็ไปเดินองศาอ่อนกำลังนะเป็นนิดนะยังไงก็ระมัดระวังสุขภาพนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ สำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิง เรามีนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายนะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะได้เลขเบอร์มงคลเหล่านี้ไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่าน เบอร์มงคลจะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นถ้าเบอร์นั้นเหมาะกับวันเดือนปีเวลาเกิดของเราท่านใดสนใจนะครับติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้โชคดีทุกท่านครับ